ถอดยาก <laughs> ถอดไว้ถูกแล้ว ลื่นนะ
นะ
ลื่นนะบันได โอเคได้ครับเตรียมไว้แล้วเนี่ย
ดูข้างล่าง
เดี๋ยวลงไปดูข้างล่าง ต้องทำไมรวมอ่ะ ครับ ไม่ใช่ให้พี่เพชร ยกฝั่งนี้อยู่แล้ว
ไปเลย
ได้ไหม
ได้
ถอดเสื้อก่อนไหม
ที่จับอย่างดีเลย
เสื้อเปื้อน โอเค อ่ะ วางไหม
เจ้าขามัน
ข้ามไหม
อ๋อมี
ใช่
ถูกเดี๋ยวที่ถูกหมด
เท่าไหร่99
ประมาณ
วางไว้บนเสื้อดีกว่า เดี๋ยวมันกิ้ง
ยา ทำล่างๆเลยยา เดี๋ยว เอา
ยาวมายาวมา โอเควางก่อน ทำความสะอาดก่อน อ้าว มีช่างติดต่ออ้าวเหรอครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมโทรหาครับ โอเค ตา เห็นนิติโทรจ้ะเห็นนิติเขาโทรมาตาม อ๋ออ่ะงั้นพี่ลองโทรคุยเด้อ เห็นว่ามีจ้าครับดีครับ อุ้ย มือสั่น ครับ ครับ เดี๋ยวค่อยถูที่เอาข้างในก่อนเป็ด แล้วค่อยปัก ขึ้นมาอีก สายมันสั้น ได้อ่ะพันมือ แค่นั้นแหละ มันเปาะพลาสติกมันเปาะ หารูไม่เจอ อ่ะ ลบก่อน เยี่ยม เรียบร้อย อ๋อทำไมพื้นเอียง เพชรถอดล้อตรง ถอดได้ไหม เตรียมไว้โดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ <laughs>
เดี๋ยวปอยเชื่อ
อ่ะ อ้าว แข็งไหม พอ ไม่ต่อสายไฟก็ติดครับถ้าเลื่อนข้างหน้าก็จะไม่ติด จ้า
ขยับจับขนาดออกสักนิด
ไม่ชนเพราะว่ามันห่างอีกประมาณคืบหนึ่ง มัน
ใช้งานคนตัวใหญ่เหมือนกัน
คนใช้งานตัว
คนใช้งานตัวใหญ่ก็แนะนำว่าวิธีใช้ก็คือ เรียบร้อยครับ กลางคืนหรือกลางวัน อ๋อถ้าเช้านะครับ
ก็
ไม่มีปัญหาที่เราวิ่งถ้าเราวิ่งเสียดสีเยอะๆฝุ่นจากรองเท้ามัน ข้างบนจะเป็นฝุ่นแบบจากใจมากกว่าใช่ไหมครับ
แล้วเราจะขจัดยังไง
หมายถึงขจัดอะไร รองเท้าที่ อู้ถนนใหม่ เขาทำนานยังครับ ก่อนหน้านี้ท่วมไหมครับคุณลุง โอ้นานแล้ว <laughs> เสื้อล่ะ